สำหรับวันนี้เรามาดูเมื่อผ่านไปสามวันแล้วจะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผ่านการตากแดด มาสามวันแล้วเดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูนะครับ สามวันนี่ น้ำหนักจะลดลงเหลือ ประมาณ สิบนะครับแสดงว่าผ่านไปสามวันเนี่ยน้ำหนักลดลงเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะผมให้ดูนะเวลาเวลาโดยทั่วไปเกษตรกรเวลาเขาเช็คว่ามันเขาแห้งไหมเนี่ย ก็จะเช็คโดยวิธีนี้นะครับเนี่ยถ้าหักดูดังแป๊กแป๊กนะครับมันจะมีเสียง เหมือนเป็นเป็นวัตถุดิบที่มันแห้งแล้วนะครับก็คือเนี่ย เขาก็ถือว่ามันใช้ได้แล้วนะครับซึ่งซึ่งถ้าถ้า ถ้าเช็คแบบชาวบ้านทั่วไปนะครับหรือว่าเวลาเราตากเราไม่มีเครื่องวัดความชื้นเนี่ยเนี่ยก็หักดู มันก็จะดังอย่างนี้ครับก็แสดงว่ามันเริ่มใช้ได้แล้วก็คือจากผมดูจากประสบการณ์ดูจากตะกร้าตรงเนี้ย มันที่อยู่ในตะกร้าตรงนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูความชื้นนิดนึงอ่ะ ลงมาเดี๋ยวเรามาวัดความชื้นกันดูนะครับว่าเหลือความชื้นเท่าไหร่อย่าลืมนะว่าความชื้นที่โรงงานต้องการคือไม่เกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเสียบลงไปเลย ปึ๊บอ่า นี่นะครับความชื้นจะอยู่ที่ ประมาณ สิบนิดๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ ชิ้นมันที่อยู่ในตะกร้านี่นะครับเป็นชิ้นมันที่ผ่านการตากสามวันแล้วก็ตอนแรกเนี่ย ก่อนที่จะชั่งน้ำหนักดูถ้าหักดูก็ก็รู้สึกว่ามันจะใช้ได้แล้วนะก็คือดังแก๊กๆแล้วก็ดูลักษณะความแห้งนะครับหลังจากไปไปชั่งแล้วเนี่ย มันจะเหลือน้ำหนักผ่านไปสามวันเนี่ยเหลือน้ำหนักจากยี่สิบกิโลกรัมเหลืออยู่สิบกิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่า ค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเทียบกับมันแห้งเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราตากมันแห้งแล้วให้น้ำหนักลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่า เมื่อเทียบกับ โดยกรณีทั่วไปเนี่ยแสดงว่าน้ำหนักมันยังเหลือเยอะนะครับแล้วก็เวลานำไปขายเนี่ยค่อนข้างจะได้กำไรนะครับ แต่เมื่อกี้ผมวัดความชื้นให้ดูแล้วนะความชื้นยังไม่เกินยังไม่เกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามที่โรงงานแถวนี้เขากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นสามารถเอาไปขายได้เลย แล้วถ้าเราไม่พอใจถ้าเราตากต่อจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนนะครับสิ่งที่ตามมาอันดับแรกก็คือความชื้นลดลงแต่ น้ำหนักก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกนะครับว่าเวลาเราตากมันเนี่ย เราควรจะดู limit นะครับ ตากมากเกินไปเนี่ยเราเสียเปรียบนะเพราะว่าน้ำหนักมันก็จะแห้งมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พอประมาณนะคือไม่ให้เกินในส่วนที่โรงงานเขากำหนดถ้าต่ำกว่ามากเราก็เสียเปรียบในเรื่องน้ำหนักเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าความชื้นยิ่งลดลงน้ำหนักก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับนี่คือบทสรุปของการทดลองในครั้งนี้เนี่ย ผมใช้มันประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะครับใช้เวลาสามวันนะครับมันลดลงจากยี่สิบกิโลกรัมเหลือประมาณสิบกิโลกรัมความชื้นอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลกรัมซึ่งถือว่าเป็นความชื้นที่เอาไปขายที่โรงงานได้ในขณะเดียวกันน้ำหนักก็ลดลงยังไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเราไป ใช้งานในลานใหญ่จริงๆนะครับต้องต้องออกตัวเนื่องจากว่าเป็นการทดลองเราใช้ปริมาณมันจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกระจายมันให้มันห่างกันได้เพราะฉะนั้นเวลาสามวันเนี่ยมันจึงแห้งแต่ถ้าเผื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยไปตากในลานใหญ่แล้วก็ในส่วนของมันมันเยอะมันมีความความหนาของมันสูงเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มไปอีกวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกถ้าแดดจ้าในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยโดยที่ไม่มีฝนมารบกวนนะครับก็คืออาจจะใช้เวลาตากประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเช็คนะครับ เช็คว่าเนี่ยเวลาเราหักดูถ้ามันดังแป๊กเนี่ยแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเออเพื่อความชัวร์นะไปตากมากตากมากน้ำหนักเราก็ลดสูงนะครับเราก็จะเสียเปรียบในส่วนของโรงแป้งเขานะครับนี่คือบทสรุปของการทดลองให้ดูนะครับท่านจะได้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 ทราบรายละเอียดกับการทำเกษตรสมัยใหม่นะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับส.เกษตรวันหยุดนะครับมีอะไรดีๆให้ให้ให้รับชมเยอะนะครับต่อไปก็จะเป็น part ในเรื่องของการทดลองหลายๆส่วน ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์แล้วก็อิงในส่วนของการนำไปใช้งานจริงครับขอบคุณครับ